เอาแล้วครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ bestevil รายการแห่งความชั่วร้ายนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนอ่ะวิธีการโหลดโปรแกรม จี บี เอ ในโทรศัพท์นะครับ ซึ่งน้องๆหลายคนถามกันมากันเยอะมากนะครับ ว่าพี่โหลดไงอยากเล่นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่มีเกมบอยใช่ไหมแล้วก็อาจจะไม่สะดวกต่อการเล่นในคอมนะครับ ก็เป็น จี บี เอ คล้ายๆในคอมเลยแต่ว่านี้มันเล่นในโทรศัพท์ไงเขาออกแบบมาโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งไอตัวโปรแกรมที่ผมเอามาเล่นเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้า จี บี เอ นี่เห็นไหมเขียวๆเนี่ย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 เห็นไหม เนี่ยเนี่ยข้างๆเนี่ยนั่นแหละคือ จี บี เอ ตัวนี้นะครับ ซึ่ง จี บี เอ ตัวนี้โหลดจากไหนเดี๋ยวผมเข้าไปโหลดให้ดูแล้วกัน มันอ่าอยู่ใน นี่ครับเข้าไปใน Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า จี บี เอ อ่า พิมพ์ว่า จี บี เอ นะครับ จี บี เอ ธรรมดาพอ นี่ครับมันก็จะมีหลายโปรแกรมมากเลยทั้งฟรีทั้งไม่ฟรีทั้งเสียเงิน เสียเงินก็อาจจะดีกว่านะครับ ความคิดผมก็ แต่ผมเล่นอันฟรีอันนี้ครับก็ใช้ได้อยู่นะ นี่เนี่ยสีเขียวเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมอยากใช้อันอื่นก็ลองโหลดอันอื่นมาดูก็ได้นะครับ อ่าผมใช้อันนี้แต่ว่า นี่ไง ก็หน้าตาแบบนี้เลยเหมือนที่ผมเคย cast ไอ้โปเกมอนภาค Emerald นะครับ แล้วก็อันตัวอื่นก็ใช้ได้เหมือนกัน คิดว่าน่าจะไม่ต่างกันมากน่าจะเล่นง่ายกว่าหรือยังไงก็ ลองโหลดกันดูได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า จี บี เอ อะไรวะ Emulator นะครับ ก็เป็น นี่ครับ Emulation Emulator เออ Emulator ถูกแล้ว อ่าเอาเอาไว้เปิด ROM ของ ไฟล์ Game Boy Advance นะครับ จี บี เอ อ่าเมื่อผู้เมื่อคุณผู้ชมโหลดไอ้ Emulator เสร็จแล้วนะครับ ก็ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็ ไปโหลด ROM กันครับ อยากเล่นเกมอะไรก็ไปโหลดเกมนั้นเลยครับ เดี๋ยวผมเข้าอินเทอร์เน็ตนะ อ่าเปิด ROM ก็เข้าไป Google แล้วกัน นะ เดี๋ยวสักครู่เอานี่ไงมาแล้ว Google Google จะไปไหนวะ อ่าเข้าไป Google ครับผมก็เข้ามาหน้า Google แล้วใช่ไหมก็พิมพ์ว่า เอ่อ ROM นี่ครับพิมพ์ว่า ROM นะครับ ถ้าอยากเล่นเกมโปเกมอนก็ ROM โปเกมอน จี บี เอ มันก็จะมีอ่า จะมีที่เขา โพสต์เขาตั้งกระทู้ไว้นะครับ ก็เอามาแจกนะครับ รวบรวมมาให้เรียบร้อยแล้วก็อันแรกเลยครับนี่ครับ แจกโปเกมอนทุกภาคครับ ทั้ง จี บี เอ และ เอ็น ดี เอส เลยนะครับ ส่วน เอ็น ดี เอส เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งสอนแล้วกันนะ เหมือนที่ผมเคยเล่นภาคแพลตินัมอ่ะที่คุณผู้ชมถามกันมาเหมือนกัน อ่า อันนี้ก็นี่ไงครับ จะมี อ่า เว็บนี้ก็มีโหลด Emulator เหมือนกันนะครับเขาตั้งไว้แต่น่าจะเป็นในคอมนะครับไอ้นี้ อ่าแต่ ROM นี้ใช้ได้หมดครับทั้งในโทรศัพท์ทั้งในคอมเลยครับ Emulator เอ็น ดี เอส Emulator Game Boy Advance ได้ครับ อันนี้ภาค Fire Red นะครับ ภาคแรกคุณผู้ชมอยากเล่นภาคนี้ก็สามารถโหลดได้เหมือนกันนะ ได้หมดเลยนะครับที่เป็น GBA นะครับที่เป็น Game Boy Advance นะครับดูให้ดีนะครับ ที่เขียนว่า Game Boy Advance เห็นไหมครับ ข้างๆ ขอบเทาๆ Fire Red ลิซาดอนแล้วก็ Leaf Green เป็นฟูจิกิบานะ รู้สึกว่าอ๋อมีสองภาคอ๋อแล้วลืมเซนิกามิได้ไงวะ โอเคครับแล้วก็ภาคต่อไปนะครับก็เป็นภาค Ruby กับ Sapphire นะครับการ์ดอนไกโอกานะครับ แต่ Ruby กับ Sapphire นี้ อ่ามารวมกันเป็นหลักๆ แล้วก็กลายเป็น Emerald ครับ แนะนำว่าเล่น Emerald ไปเลยก็ได้นะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาเพราะมันเหมือนกันเลยครับ แตกต่างกับเนื้อเรื่องนิดหน่อยครับ เพราะว่ายังไงวะ แกงแมกมาแกงอควาอะไรประมาณนั้นแหละ แล้วก็นี่ครับโปเกมอน Mystery Dungeon นะครับ ประมาณว่าผจญภัย พวกตัวน้อยๆอะไรประมาณนั้นเลยครับ ถ้าอยากเล่นก็โหลดได้ทั้งนั้น <laughs> อันนี้พินบอลน่าจะเล่นเดาะบอลกันหรือเปล่าเคยเห็นหรือเปล่าที่ปิกาจูเดาะบอลอันนั้นไม่น่าใช่ พินบอล Ruby Sapphire ด้วยนะ อาจจะเป็นการอาจจะไม่ใช่โปเกมอนเดินทางอะไรประมาณนั้น อาจจะเป็นการ เหมือนมินิเกมเหมือนเกมในโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ็น ดี เอส ROM นะครับ เล่นในโปรแกรม เอ็น ดี เอส ไม่ก็เครื่อง เอ็น ดี เอส นะครับ โปเกมอน Dash โปเกมอนโทเซย แล้วก็โปเกมอน Mystery Dungeon Burisco Team อะไรก็ไม่รู้นะครับโปเกมอน Ranger ด้วย อย่างกับ Power Ranger แล้วก็ Diamond ก็อยู่ใน เอ็น ดี เอส นะครับ อ่าโปเกมอนภาค Diamond นะครับ มีเวอร์ชันศูนย์ห้า Pearl ศูนย์ห้า นะครับ Diamond Pearl นะครับ Diamond and Pearl นะครับ อ่า ไอตัวเทพนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะผมไม่ได้ดูนานแล้ว ไอก้อนนี้ได Diamond เวอร์ชันสิบสาม Pearl สิบสาม อันใหม่น่าจะดีกว่าหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แล้วก็มี Mass Mystery Dungeon Explorer of Darkness นะครับ ไม่รู้ภาคอะไรเหมือนกันไม่เคยเล่น อันนี้ก็ภาคต่อไปเป็น Mystery Dungeon Explorer of Time นะครับ ก็ภาคต่อไป Pokemon Ranger Shadow of Almia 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 อะไรวะ ไม่ค่อยคุ้นเลย แต่ว่าในภาพมีลูซิโอครับ ใช่ไหมใช่ไหมวะ คาคิคาคิอะไรสักอย่างนี่แหละ อัศวินที่มีมิวอะที่มีมิวอยู่ในต้นไม้อะไรไม่รู้อะอัศวินแห่งคลื่นพลังอะไรไม่รู้อะ The Movie อะเออ แล้ววันนี้ครับโปเกมอนภาคแพลตินัมที่ผมเล่นก็โหลดจากอันนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมครับ อ่า นี่ไง ใครมันทักเฟซ ก็นี่ครับ แพลตินัมเวอร์ชันที่ผมเล่นก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ มีเจ้ากิรันติน่านะครับ แล้วก็ Mystery Dungeon Explorer of Sky น่าจะเป็นแนว mini mini นะครับ ไม่ใช่โปรเจกต์ใหญ่นะครับ โปรเจกต์ใหญ่ก็ไอ้พวกนี้เหมือนกันนี่นี่นี่ Heart Gold นะครับ ก็เป็นโอโฮนะครับ น่าจะเป็น ตัวหลักของภาคนี้ มี Heart Gold กับ Soul Silver ครับ ที่มันแบบมายังไงมาคู่กันอะ คล้ายๆ Ruby Sapphire ประมาณนั้น Fire Red Leaf Green อันนี้ก็ Heart Gold กับ Soul Silver นะครับ Soul Silver ก็เป็นลูเกียนะครับลูเคีย ลูเกียลูเคีย เออแล้วก็โปเกมอนเรนเจอร์อันนี้โปเกมอนแบ็กอ้าว แบ็กอ๋อแบ็กนี่ครับ นี่ไงแบ็กมาแล้ว เมื่อกี้อะไรวะ อ๋อเมื่อกี้เอ่อ Diamond and Pearl เออนี่ครับแบ็ก โปเกมอนแบ็กกับโปเกมอนไวท์นะครับ เป็นภาคภาคใหม่รู้สึกนะ ภาคใหม่ ภาคที่เอ่อ วิวัฒนาการร่างเมกาได้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่น่าใช่นะไอวิวัฒนาการร่างเมกาน่าจะอยู่ในเครื่อง ทรี ดี เอส มากกว่า แต่ตอนนี้ยังไม่มี ROM นะครับ ROM เอ้ยไม่ใช่ไม่มี emulator ไว้เล่นเครื่อง ทรี ดี เอส นะครับ ก็ต้องซื้อมานะครับแปดพันเก้าพันหมื่นนะครับ ทรี ดี เอส น่าเล่นมาก แจ้วเลยภาพชัดแจ๋ววิ่งวิ่ง ก็ Black and White อ่าครับก็ ROM โปเกมอนก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าถ้ามีเกมอื่นที่อยากเล่นของเกมบอยนะครับ ก็ลองไปพิมพ์หาดูใน Google ได้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดมาเดี๋ยว โหลดให้เป็นตัวอย่างให้ดูสักอันแล้วกันนะ เอาเป็น GameBoyAvance นะก็ อ่า สมมติว่าผมอยากเล่นภาค อ่า Leaf Green แล้วกันนะฟูจิกิบานะ กดไปเลยครับดาวน์โหลด นี่ครับแล้วก็รอสักครู่นะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มา อ่า แล้วก็ ซูมเข้าไปนิดหน่อย มีผู้ดาวน์โหลดไปแล้วแสนกว่าคนนะครับแสนห้าห้าหมื่น ก็กดดาวน์โหลดครับ รอสักครู่เดี๋ยวมันจะโหลดนั่นครับ เห็นไหมครับ กำลังโหลดครับตอนนี้นั่นไง เห็นไหมเห็นไหม อ่าโหลดเสร็จสมบูรณ์ครับ ก็ โหลดเสร็จแล้วถามว่าทำไงต่อ ไม่ต้องทำไงครับ กดไปหน้าจอหลักแล้วก็ ไปเข้า จี บี เอ ได้เลยครับ มันน่าจะสแกนเรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองกดสแกน เอส ดี card อีกทีนะครับ รอสักครู่ อ่านี่ครับมาแล้วครับ ก็อันแรกจะเป็นโปเกมอน Emerald นะครับ ที่ผมโหลดไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะที่เล่นให้ดูนะครับ แล้วก็อันที่สองเป็นโปเกมอน Leaf Green นะครับ เป็นภาษาเอยูนี่อะไรวะ อ๋อ เป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละ มันเกี่ยวเรื่องกับภาษาด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมไปโหลดอันที่เป็นว่า J นะครับ ก็จะได้เป็นภาษาญี่ปุ่นมาอ่านไม่ออกนะครับ อย่างน้อยภาษาอังกฤษเราก็พอเดาๆถูไถไปได้บ้างนะครับ ก็ลองเข้าไปดูเลยแล้วกันนะ Leaf Green นะกดแล้วครับ นี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นะ มาแล้วครับโปเกมอน Leaf Green อันนี้เล่นในโทรศัพท์นะครับ นี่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 เกงก้าอ๋อตอนนี้จำได้จำได้ เกงก้าสู้กับนิโดรันนะครับ เหมือนในไอ้นั่นอะในการ์ตูน ตึ๊ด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  โปเกมอนเล็บกรีนเวอร์ชันนะครับเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถเล่นได้เลยครับ อ่าเพื่อความ พื้นที่ไม่รกเกินไปก็กดหมุนหน้าจอไปนะครับ แล้วก็พับหน้าจอมาแบบนี้ อ่า ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะ ก็กดไปกดไป กดไป กดอย่างเดียวครับไม่ต้องสามารถกอได้ด้วยนะโปรแกรมนี้ดีมาก ไอโหลดนี่ก็โหลด save นะครับไอ มัดนี่ก็ปิดเสียงนะครับแล้วก็ เล็บนี่อะไรวะไม่แน่ใจออกหรือเปล่า ก็อันที่เป็นขีดๆนี่ก็จะเป็นการกอนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมกำลังกดกออยู่นะครับ กดอยู่ไหมวะ กดอยู่ครับ จะเป็นการกอแบบรัวๆเสียงมันก็จะเพี้ยนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ save นะครับ save ก็มุมขวาบนนะครับมุมขวาบนเห็นไหมครับนี่ นี่ครับ save ก็เลือกได้เลยว่าจะ save อันไหนนะครับก็อันศูนย์แล้วกัน ปั๊บ save แล้วใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราลองกดได้ผ่านดรออคิด อ่านี่ดรคิดคุยใช่ไหม ตอนนี้นิโดรันหายไปแล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเข้าเกมมาใหม่ก็กดโหลดตรงด้านซ้ายบนนะครับเห็นไหมครับนี่ครับตรงนี้ครับ อ่ามันก็จะเห็นอันศูนย์ที่เรากด save ไปก่อนหน้านี้ครับก็กดปั๊บอ่านิโดรันก็มาก็คือกลับย้อนเวลาไปตอนตรงนั้นนั่นเองนะครับหรือว่าข้ามไปตอนที่เรา save นะครับก็ประมาณนี้เลยสตาร์ทนี่ก็คือเหมือนปุ่มสตาร์ทในเกม อ่าอันนี้ select ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว light อันนี้น่าจะเป็นปุ่มอะไรวะเขาเรียกข้างหลังอะ โอเคก็กดไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน มามุมมองนี้ดีกว่า กลัวภาพมันจะพลิกไง ตอนไป render โอเคครับ กดไป อ่าผมเลือกเป็นผู้ชายแล้วกันนะ มา เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อย อ่าโอเคครับเดี๋ยว ตั้งชื่อว่า base มันมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ด้วยนะเรากดเลื่อนที่นี้ครับ lower นะครับ นี่ครับพิมพ์เล็กก็จะมานะครับ ก็ B E S T ครับผมก็ โอเคเลยครับเปี้ยได้เลยครับ ชื่อว่า so your name is best โอเคครับ yes ตกลง อ่าอันนี้ก็เป็น อ่าเป็นหลานของดรคิดนะครับ ชื่อว่าอะไรวะใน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 เป็นคู่แข่งกับซาโตชิหรือเปล่า อ๋อชื่อเล็บชื่อกีนชื่อกีน มันชื่ออะไรนะ เราตั้งชื่อมันดีกว่าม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 า รู้สึกใน ในการ์ตูนภาคเลสเนี่ยมันชื่อว่าอะไรวะชื่อกรีนหรือเปล่ากรีน อ่ะให้ชื่อกรีนเหมือนเดิมเลยมึง ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมาก G R double E N อ่า ให้มันชื่อว่ากรีนนะครับ คู่แข่งของเรานะครับ กรีน โอเคตามนั้น ไอ้เจ้าคู่แข่งของเราเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเราเลือกธาตุไฟใช่ไหม มันก็จะเลือกธาตุที่มันชนะเราได้นะครับ มันจะเลือกธาตุน้ำ กูเลือกน้ำมันเลือกไฟ กูเลือกพืชมันเลือก เอ้ย กูเลือกพืชมันเลือกไฟ กูเลือกน้ำมันเลือกพืช เออ มันก็จะชนะธาตุของเราเดี๋ยวมาแล้วก็มาแล้ว ก็ขั้นแรกยังไง ให้ไปเอาอะไรในคอมหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด ดูคอมก่อนครับ เผื่อมีอะไร นี่ครับ มียาเอามาเลยครับ วิดดอ เก็บ เก็บแล้วใช่ไหม นี่ครับอยู่ในกระเป๋าเราเรียบร้อย โอเค ออกมาจากคอม ไม่เล่นแล้วคอมอ่ะ อ่าครับ เดินก็ไม่แหลกเท่าไหร่นะครับ ในนี้เล่นได้นะครับ ในโทรศัพท์ ROM GBA นะครับ ถ้าเป็น ROM ดี ดี เอส เอ้ย Emulator เอ็น ดี เอส นะครับ หรือเกม Nintendo ดี เอส นะครับ จะแหลกมากเลย คุณผู้ชมจำได้นะครับ ที่ผมเล่นภาคแพลตินัมให้ดูนะครับ แต่ถ้าใครอยากเล่นก็เล่นไปได้ครับ เดี๋ยวคุยกับแม่หน่อยครับ แม่นั่งอยู่ครับ เกรงใจแม่บ้าง มัม alright อ่า วันนี้จะไปไหนอะลูก เดินออกประตูดีๆนะ เดี๋ยวประตูหนีบเราได้ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะแม่ ไปครับ ออกเดินทางสู่โลกกว้าง ออกมาแล้วครับ ไปไหนต่อครับ ไปด้านบนไหมครับ อยากไปอ่ะ เฮ้ย รอก่อน ใคร ใครมาเรียกโก ด็อกเตอร์นี่ว่า ด็อกเตอร์ออคิดครับ ด็อกเตอร์โอ๊คครับ ทำไมในนี้ชื่อโอ๊ควะ ด็อกเตอร์โอ๊ค <laughs> ชิบหายเอ้ย นี่ครับด็อกเตอร์พาเราไปไหน ด็อกเตอร์ยา ด็อกเตอร์สายเหลืองเปล่าวะ อ้าว พาเข้าบ้านแล้วครับ ชิบหายแล้วกู เฮ้ย พามาทำอะไรวะ อ๋อ นี่ครับ น่าจะพามาเลือกโปเกมอนครับผม ไอ้กรีนก็ยืนอยู่นะครับ มันมาก่อนเราอีกนะครับ มันเป็นหลานของด็อกเตอร์ออคคิดนะครับ ไอ้กรีนเนี่ย โอเค น่าดูแล้วน่าจะให้เลือกโปเกมอนจริงด้วยครับ อันนี้จริงผมเคยเล่นเคลียร์ไปแล้วนะภาคนี้ภาคไฟเลสนะครับ ผมเคยเล่นในเกมบอยเลย จำได้ตอนนั้นตอนปไหนแล้วไม่รู้อะมัธยม มัธยมต้นนี่แหละ เออ เล่นจบเลย ไปจับโปเกมอนเทพด้วยไปจับอะไรวะ จับทันเดอร์นะครับ ติดใจกับทันเดอร์มากก็เลือกที่เลือกทีมอินสติงก็คงไม่แปลกใจแล้วครับ <laughs> โปเกมอนโกนะครับ ไหนอะเลือกใช่ไหม ขอดูหน่อยดิ นี่ครับตัวนี้เป็นเอ่อฟูจิกิดาเนะนะครับ ตัวพืชนะครับ ซึ่งไม่เลือกครับ ขอดูก่อน ขอดูก่อน ดูของก่อนครับ เผื่อของดีหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเซนิกาเมะครับผม ยังไม่เลือกครับ ขอดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นคิโตคาเงะครับฮิโตคาเงะอ่าธาตุไฟ เลือกตัวไหนดี ว่ามา อยากเลี้ยงเหรอจัก ถ้าถามถึงผมผมอยากเลี้ยงอะไรผมอยากเลี้ยงจิ้งเหลนไฟนะครับ <laughs> ไม่ใช่จิ้งเหลนไฟครับมังกรไฟ ก็ภาคสุดเอ้ยร่างสุดท้ายเท่ดี ข้อมูลจะเต็มครับเอาโอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็การเล่นก็ประมาณนี้เลยครับ การเล่นเอ้ยการโหลดก็ประมาณนี้ครับส่วนการเล่นไปศึกษาเองได้นะครับก็สำหรับวันนี้เบบี้ขอลาขอลาตัวไปขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับถ้าเป็นประโยชน์คุณผู้ชมก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย